รู้สึกเหมือนว่าเปิดตัวกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ CBT ทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งล่าสุดเนี่ยเกมอย่าง Ash Echoes เนี่ยก็ได้เปิด CBT ให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับประมาณ 3 วันด้วยกันนะสิ้นสุดเนี่ยก็ในวันที่ 29 นี้นะครับถ้าใครที่มีอีเมลตอบรับจากทางตัวเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมและในส่วนของใครที่ได้เล่นกันไปแล้วนะครับแต่ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของตัวละครเลยเนี่ยวันนี้ทางช่อง NICE EZ Gaming ก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวละครเริ่มต้นด้วยนะครับว่าจะมีตัวไหนเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างนะไม่ว่าจะเป็นการบิ้วสายทีมไฟทีมน้ำแข็งเอยหรือทีมพิษอะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมีบอกด้วยนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือว่าเกม Ash Echoes ที่กำลังจะเปิดตัว Open Beta ให้เราได้เล่นกันเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปแนะนำตัวละครกันนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับใครที่เริ่มต้นเกมมาหรือว่าอาจจะดูเพื่อนมาอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของบิวสายเนี่ยแนะนำมาให้เราได้เล่นก่อนอย่างต่ำเนี่ยประมาณ 3 เซตด้วยกัน แล้วก็แต่ละเซตเนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกันนะครับ พอถึงเลเวล 20 แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกแบบนี้ได้อีก 1 ครั้งด้วยกันนะ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกทีมไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีผสมสายฟ้าด้วยนะ ก็จะใช้เซตไฟเนี่ยเป็นหลัก แต่ปัญหาคือเวลาด่านที่มันมีเรื่องของความชื้น หรือฝนตกเยอะๆเนี่ยทีมไฟของผมเนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยไง แต่ว่าในช่วงของการใช้สายฟ้าเนี่ยมันก็มีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละครับ ก็เลยเอามาให้มันหักล้างกันเท่านั้นเอง นี่ใครที่จะสนใจเซตนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมนี่ก็มีข้อดีอยู่นะ ส่วนอีกเซตหนึ่งถัดไปตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็คือเป็นเซตน้ำแล้วก็เซตสายฟ้าไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยแล้วกันนะครับ เรื่องของ 3 เซตนี้เนี่ยอันนี้ก็ iron นะครับผมอาจจะเป็นเซตที่เน้นเรื่องของความถึกหรือเรื่องของเกราะป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เลือกได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ลองปรับแล้วก็ลองเล่นกันดูได้นะ เพราะแต่ละเซตเนี่ยมันมีความสามารถที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกเลยกันดีกว่านะครับ ตัวแรกเนี่ยถ้าจะไม่พูดถึงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวอย่างรอเรลหรือว่าตัว Limited Rate Up ที่เปิดให้เราสุ่มกันอยู่นี้เลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น Vanguard สายพิษนะครับ ซึ่งพิษเนี่ยรุนแรงมากๆ แล้วก็เน้นทำ damage ป้องกันด้วยนะครับผม คือมีทั้ง damage และตัวของมันเองเนี่ยก็สามารถป้องกันเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับเราไปดูในส่วนของ skill กันบ้างดีกว่า อย่าง skill เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันเหมือนกันนะครับ อย่างใน skill แรกเนี่ยมันก็จะเป็นการจูนเสียงใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะใช้เปียโนในการโจมตีนะ จะมีการเพิ่ม damage ธาตุพิษด้วยนะครับประมาณ 160% แล้ว damage ธาตุพิษเนี่ยก็จะได้จากค่าชำนาญด้วยอีกประมาณ 100% เลยนะครับ ปัญหาคือถ้าเกิดว่าค่าบล็อกปัจจุบันของเราเนี่ยเป็น0นะ จะใช้รับ damage ทั้งหมดเนี่ย 30% แทนนะครับผม พ่วงกับระเบิดพิษให้อีก2 terminal ด้วยนะครับ ก็คือ 2 ครั้ง แล้วก็จะมี damage รวมด้วยนะ ถ้าเกิดเราใช้ skill แบบต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ damage พิษเนี่ยรุนแรงมากๆเลย ส่วน skill auto ก็คือ skill กดโจมตีธรรมดานั่นแหละครับ ก็คือจะเพิ่มในเรื่องของ ค่าความชำนาญพิษไปถึง 840% เลย อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่จะเน้นพิษในการโจมตีศัตรูซะมากกว่านะครับผม ก็คือพยายามประคองให้ค่าพิษที่อยู่ด้านขวาบนเนี่ยมันรีดไปให้สูงๆมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะทำ damage ได้ดีด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราผสมตัวที่มีพิษด้วยสักตัวหรือ 2 ตัวในทีมเนี่ย มันมีทั้งหมด 4 ตัวในการลงเล่นใช่ไหมครับ เราสามารถแบ่งทีมหลักกับทีมสำรองได้ ก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นทีมหลักไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ และในส่วนของสกิล ultimate นะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นการคล้ายๆว่าบรรเลงเพลงนะครับผม แล้วก็จะมีการชาร์จเวลาด้วยนะ damage ธาตุพิษเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปถึง 1,800% เลยนะครับ แล้วก็จะโดนศัตรูเนี่ย ได้อยู่ที่ประมาณ 8 ตัวด้วยกันนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลนี้อยู่เนี่ย มันจะเป็นการยืนอยู่กับที่นะครับ แล้วศัตรูเนี่ยจะมาโจมตีเราเนี่ยก็จะมีค่าป้องกันตรงเนี้ยให้มากถึง 65% เลยนะ ก็คือรับ damage ได้ด้วยนะครับผม แทนฝ่ายของตัวเองแล้วก็จะได้ระเบิดของพิษเนี่ยเพิ่มขึ้นให้ถึง2 terminal ด้วยกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโหดแล้วรุนแรงมากๆเลย และช่วงสุดท้ายนะครับของสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการระเบิดออกมานะ ก็จะทำ damage เพิ่มไปอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใครที่ชอบสายพิษเนี่ยน่าจะถูกใจตัวละครอย่างรอเร็วเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยมาพูดถึงตัวละครแบบ SSR ที่ไม่ใช่ 6 ดาวกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายพิษเหมือนกัน แต่ที่ผมเลือกแคโรไลน์มานะครับ ก็คือจะเน้นในเรื่องของการ burst แล้วก็การ heal นั่นเอง การ burst เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำ damage ได้แรงมากขึ้น แล้ว monster ฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะโดน damage ได้รวดเร็วนะครับเราเรียกว่าทำเวลาเลยก็ว่าได้นะครับผม และแถมตัวนี้ยังมี heal อีกด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่หาไม่ยากด้วยนะครับ เป็น 5 ดาวปกติทั่วไปเลย ตัวนี้เนี่ยสกิลจะเน้นในเรื่องของการระเบิดนะครับผม แล้วก็จะมีธาตุพิษเพิ่มให้ด้วย ยิ่ง combo คู่กันกับลอเรลแล้วเนี่ยทำให้ buff ของตัวละครตัวนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ยังได้ในส่วนของการฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้ทั้ง heal ได้ทั้ง burst damage เลยนะครับ แล้วก็สกิลการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการตีแบบระเบิดพิษ 15 damage แบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโดน damage แบบต่อเนื่องนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยสกิล ulti ก็จะเป็นการเขวี้ยงน้ำยานะครับออกไป 2 ขวดต่อเนื่อง 20 วิ อันนี้ก็จะเป็นการ buff ให้กับตนเองนะครับผม เป็นการเพิ่มในส่วนของยิวอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับผม 20 วิเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือตัวที่ 3 กันแล้วนะครับผม ตัวที่3เนี่ยผมก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คือทางฝั่งของอีวาน่านั่นเองนะครับผม อีวาน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ใช่สายไฟนะครับ ไม่ได้ combo ด้วยกันเลย แต่ว่าความสามารถก็คือเป็น striker น้ำแข็งนั่นเอง คือมันจะเป็นการแช่แข็งศัตรูนะครับ ซึ่งในตัวเซิร์ฟจีนเนี่ยผมก็ชอบตัวนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะ มันทำ damage ประเด็นคือเป็น damage หมู่ด้วย มันก็เลยช่วยให้เราเนี่ยเคลียร์ monster ได้เร็วขึ้นนะครับ ไปดูทางฝั่งของสกิลแรกกันนะครับ เป็นสกิล active เนี่ย ก็จะสร้าง damage ธาตุน้ำแข็งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400%เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูไปในรูปของตัว X เนี่ย มันก็จะได้ในส่วนของ น้ำแข็งถาวรนะครับอาจจะมีในเรื่องของการแบบเขตน้ำแข็งที่เพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ debuff ทำ damage แล้วก็ทลายเกราะป้องกันศัตรูเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของ skill auto เนี่ยก็จะเป็นการสร้างพายุหมุนขึ้นมานะครับทุกๆวินาทีที่จะสร้างนะครับ damage ธาตุน้ำแข็งก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 188% แล้วครับบวกกับค่าความชำนาญของเราด้วยนะถ้าเกิดค่าความชำนาญเราเยอะเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นสุดท้ายใน skill damage นะครับศัตรูทั้งหมดรอบๆตนเองในระยะ750เนี่ยครับก็จะโดน damage น้ำแข็งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500% นะและน้ำแข็งตรงนี้เนี่ยก็จะถูกเข้าสถานะน้ำแข็งถาวรด้วยครับก็คือแช่แข็งไปเลยมันก็จะช่วยเราเนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นไปอีกนะครับผมโอ้เรียกได้ว่าน้ำแข็งนี่ก็อันตรายไม่แพ้ไฟเลยนะครับมาต่อกันที่ตัวที่ 4 กันบ้างนะครับตัวที่ 4 ก็คือตัวที่ผมเลือกเลยโคตรชอบเลยนะครับตัวนี้ก็คือทางฝั่งของริทนั่นเองริทเนี่ยเป็นสาย striker ไฟนะครับแล้วทำ damage หมู่เหมือนกับตัวอีวาน่าด้วยแค่มันเปลี่ยนท่าเท่านั้นเองนะครับตัวนี้คือใช้ไฟเป็นหลักนะและแถมเป็นตัวละคร5ดาวที่หาได้ไม่ยากนะครับสุ่มแป๊บๆเนี่ยก็ออกมาแล้วนะซึ่งผมเนี่ยก็สุ่มมาใน CBT เนี่ยล่อไปเกือบจะ2ดาวแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะความสามารถเนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้ skill ที่จะมีไฟเป็นหลักนะครับเขาจะจุดไฟแช็กอะไรแบบนี้ก็จะดึงดูดศัตรูได้ด้วยนะครับมันจะเป็นการแบบระเบิดเพลิงอะไรพวกนี้แหละครับจะทำให้โดน damage เผาไหม้เนี่ยมากขึ้นด้วยนะส่วน skill ธรรมดานะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั่วไปนะครับผมสร้าง damage ธาตุไฟขึ้นอยู่ที่ประมาณ 600% แล้วก็จะมีตัวแบบพายุด้วยนะครับเป็นเกลียว5ลูกเนี่ยแล้วอันนี้ก็จะได้ damage ไฟเพิ่มอีกนะครับผมและตัวสุดท้ายเนี่ยตัวนี้ผมยังไม่ได้นะซึ่งอยากได้มากๆอีกเหมือนกันนะครับเอาไว้แบบ heal ช่วยทีมได้ก็คือทางฝั่งของหลงชิงนั่นเองนะตัวหลงชิงเนี่ยเป็นสาย support ธาตุน้ำนะครับก็คือจะเน้น heal แล้วก็เน้น barrier เป็นหลักเลยนะซึ่งมันอาจจะแบบผสมธาตุกันเยอะเกินไปใช่ไหมอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทีมเราเนี่ยมีทั้งทีมหลักและก็ทีมรองนะครับเราสามารถสับเปลี่ยนเซตกันได้นะถ้าเกิดว่าเจอแบบฝนตกมากขึ้นอะไรประมาณนี้เวลาเข้าด่านเราก็สลับไปใช้ทีมรองก็ได้นะครับผมสามารถผลัดเปลี่ยนโยกกันได้ในแต่ละ wave เลยนะมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของการ combo ธาตุสักเท่าไหร่นะครับตัวหลงชิงเนี่ยก็จะเป็นสาย heal barrier ที่พูดไปเมื่อกี้นี่ครับอย่างเช่น skill แรกเนี่ยมัจฉาวารีเนี่ยก็จะช่วยให้ได้ barrier ด้วยนะครับประมาณ4ชั้นต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ600วินาทีเลยถ้า barrier เราเยอะเนี่ยเกราะป้องกันมันก็จะสูงขึ้นนะครับช่วงแรกๆเนี่ยศัตรูโจมตีเราไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะเพราะว่าบอสหรือมอนเนี่ยเลเวลมันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้ heal แล้วก็ต้องใช้ barrier ที่มากขึ้นนะครับตัวละครตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ด้วยนะส่วน skill auto ธรรมดานะครับก็จะเป็นการเขวี้ยงลูกแก้วออกไปนะครับเป็นลูกปัดเนี่ยกระเด้งมากสุดเนี่ยประมาณ6ครั้งนะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับ heal ด้วยนะกระเด้งใส่เพื่อนร่วมทีมอะไรประมาณนั้นแหละครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นม่านวาลีอันนี้ก็คือจะยิงลูกแก้วเหมือนเดิมนะครับไปยังตำแหน่งที่กำหนดแล้วก็จะได้ในเรื่องของลดความเสียหายพื้นฐานให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของการป้องกันเสริมด้วยประเด็นคือมันจะได้ damage รวมธาตุน้ำด้วยอีกประมาณ 158%ด้วยนะครับ อันนี้คือจะดึงดูดศัตรูด้วยนะ มันเป็นสายโล่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง หลักๆเลยเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม มันยังมีอีกหลายตัวเลยนะที่เป็น Echomancer 6 ดาวนะครับ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดเปิดจริงมาเนี่ยเราอาจจะได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดเซตกันให้ดีๆนะ เดี๋ยวตัวละครมันมาเรื่อยๆเนี่ยค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราเนี่ยจะเล่นเซตไหนแล้วมันตอบโจทย์ที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ